เมื่อโชคชะตาฟ้าลิขิตให้หนุ่มโรงงานนิสัยเสียจำต้องรับน้องหมาแสนรู้ตัวหนึ่งไปเลี้ยงจนในที่สุดชีวิตของหนุ่มโรงงานผู้โดดเดี่ยวก็ได้เปลี่ยนไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง เจ็ดเจ็ดเจ็ด ชาลี ก่อนรับชมแอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ดามาพนักงานโรงเชื่อมเหล็กผู้โดดเดี่ยวเขาไม่มีเพื่อนเลยแม้แต่คนเดียวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในที่ทำงานหรือเพื่อนบ้านเนื่องจากเขาเป็นคนไม่ชอบเข้าสังคมและไม่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แม้เพื่อนร่วมงานที่รถเสียอยู่กลางทางจะโบกรถขอความช่วยเหลือดามาก็ยังไม่คิดจะจอดรับด้วยเหตุนี้คนในที่ทำงานเลยไม่ค่อยอยากจะคบหาและมักจะนินทาดามาเป็นประจำจะมีก็แต่นายจ้างคนเดียวเท่านั้นที่ชอบดามาเนื่องจากดามาเป็นพนักงานที่มีฝีมือดีและไม่เคยขาดลามาสายเลยสักครั้งโดยเหตุนี้เองชีวิตของดามาจึงวนลูปกับการอยู่คนเดียวซึ่งชีวิตของเขาก็มีแค่การไปทำงานแล้วก็กลับบ้านมาดื่มเหล้าไปพร้อมๆกับดูชาลีแชปลินที่เป็นความบันเทิงอย่างเดียวในชีวิตเขานอกจากนิสัยไม่ชอบเข้าสังคมแล้วดามาก็ยังเป็นคนไม่เกรงใจใครแถมยังมีท่าทางดุร้ายน่ากลัวจนทำให้ผู้คนไม่กล้าเข้าใกล้ซึ่งถ้ามีเด็กคนไหนในหมู่บ้านทำตัวดื้อพ่อแม่ก็จะขู่ว่าถ้าไม่ทำจะให้ดามามาจับตัวไป ซึ่งพวกเด็กๆก็กลัวดามามากๆจนต้องยอมทำตามที่พ่อแม่บอกในคืนวันหนึ่งที่หมู่บ้านมีการจัดงานฉลองประจำปีและมีการจุดพลุส่งเสียงดังทางด้านดามาผู้ดุดันไม่เกรงใจใครจึงได้บุกไปอาละวาดพังงานจนเละเพราะเสียงพลุทำให้เขานอนไม่หลับซึ่งมันก็แน่นอนว่าการที่ดามาทำลายความสุขสนุกสนานเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนไม่พอใจแต่ในขณะเดียวกันนั้นการอาละวาดของดามามันก็ได้ทำให้น้องหมาตัวหนึ่งมองเขาเป็นฮีโร่ผู้พิทักษ์จากการที่เขาไม่หยุดการจุดพลุจุดประทัดที่ทำให้น้องหมาตื่นกลัวโดยหลังจากนั้นน้องหมาก็ได้ตามไปนอนเฝ้าอยู่ที่หน้าบ้านฮีโร่ของน้องถึงแม้ว่าดามาจะเป็นคนแบบนี้แต่สองตายายร้านขายของชำก็ยังเอ็นดูและทำดีกับดามาซึ่งยายก็มักจะแถมอิดลี่ให้เป็นประจำส่วนดามาก็มักจะเอาอิดลี่ที่เกินมาไปทิ้งทำให้น้องหมาที่เฝ้าอยู่หน้าบ้านได้กินของเหลือจากดามาทุกวันซึ่งนั่นก็ยิ่งทำให้น้องมองว่าดามาเป็นมนุษย์ที่แสนดีแต่ทุกอย่างที่ดามาทำไปนั้นมันก็เป็นแค่ความบังเอิญเพราะในความเป็นจริงดามาไม่ชอบน้องหมามากๆเพราะพ่อแม่และน้องสาวของเขา เสียชีวิตจากไปด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่เกิดจากการหักหลบน้องหมา ซึ่งความสูญเสียในครั้งนั้นก็ได้พรากความสุขไปจากดามา โดยนับตั้งแต่วันนั้นเขาก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมาโดยตลอด ในวันหนึ่ง ระหว่างที่น้องหมากำลังเดินตามดามา น้องก็ถูกวัยรุ่นสายแว้นชนโดยไม่ตั้งใจ ซึ่งดามาก็ได้หันไปมองน้องหมาอยู่สักพัก แต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจเดินเข้าบ้านไป ส่วนชาวบ้านก็ได้เข้ามาช่วยวัยรุ่นสายแว้น โดยที่ไม่มีใครสนใจน้องหมาที่บาดเจ็บ จะมีก็แต่สาวน้อยน่ารักชื่อว่าอธิกา ที่อยากจะช่วยน้องหมาน่าสงสาร แต่เด็กตัวเล็กอย่างอธิกา ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ทันใดนั้นเอง ดามาก็ได้ออกมาช่วยน้องหมา โดยใช้กระเป๋าเดินทางเก่าๆ เชื่อมเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์สำหรับพาน้องหมาไปรักษา ซึ่งภาพที่ชาวบ้านเห็นก็ทำให้พวกเขาประหลาดใจมากๆ ที่คนอย่างดามามีความเมตตาต่อสัตว์ ตัดฉากไปที่โรงพยาบาลสัตว์ หลังจากที่รักษาเสร็จ หมอก็ได้เรียกดามาเข้ามาตำหนิกับการที่เขาบกพร่องและไร้ความรับผิดชอบในการเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยง เพราะนอกจากอาการบาดเจ็บแล้ว น้องหมาก็ยังขาดสารอาหาร จนร่างกายอ่อนแอมากๆ ทางด้านดามาเลยบอกกับหมอ ว่าเขาไม่ใช่เจ้าของหมาตัวนี้ ซึ่งเขาก็แค่พามารักษา แล้วก็จะกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ แต่หมอก็บอกว่าทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะโรงพยาบาลรับเลี้ยงไว้เยอะมากแล้ว สิ่งที่หมอพอจะช่วยได้ คือการหาเจ้าของให้กับน้องหมา แต่ในระหว่างที่รอหาเจ้าของ ดามาก็จะต้องรับกลับไปเลี้ยงเอาไว้ก่อน หลังจากนั้น ดามาก็ได้พาน้องหมากลับมาเลี้ยงไว้ที่บ้าน แต่เขาก็ต้องเลี้ยงแบบหลบๆซ่อนๆ เพราะหมู่บ้านนี้มีกฎห้ามเลี้ยงสัตว์ ส่วนทางด้านอธิกา หลังจากที่น้องเห็นความใจดีของดามา น้องก็ไม่กลัวดามาแล้ว และนอกจากนี้ อธิกาก็จะไม่ไปฟ้องใครๆ ว่าดามาแอบเลี้ยงน้องหมา แต่ถึงอย่างนั้น การเลี้ยงลูกหมาวัยกำลังซนไว้ในบ้าน มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะสำหรับคนอย่างดามา ซึ่งน้องก็เห่าส่งเสียงดัง จนดามาแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน แถมยังต้องคอยลุกมาห้าม เพื่อไม่ให้ชาวบ้านได้ยินเสียง ส่วนบ้านที่รกหูรกตาอยู่แล้ว ก็ยิ่งรกมากขึ้นไปอีก เพราะน้องทั้งกัดทั้งแทะ แถมยังทิ้งระเบิดกองใหญ่เอาไว้กลางบ้าน นอกจากนี้ น้องหมาก็ยังแกล้งดามาอยู่บ่อยๆ จนดามาเริ่มจะทนเลี้ยงต่อไปไม่ไหว เขาจึงได้โทรไปถามความคืบหน้าเรื่องที่หมอบอกว่าจะหาเจ้าของให้น้องหมา ทางด้านหมอจึงได้แนะนำให้ดามาซื้ออาหารดีๆมาให้กินเพราะน้องหมาที่แข็งแรงน่ารักจะหาเจ้าของใหม่ได้ง่าย ในวันหนึ่งดามาได้ทำให้นายจ้างประหลาดใจเพราะอยู่ๆเขาก็มาขอลางานครึ่งวันเพื่อกลับไปทำธุระยกน้องหมาให้เจ้าของคนใหม่แต่น้องก็ดันก่อเรื่องวุ่นวายเอาไว้ จนดามาอดไม่ได้ที่จะวิ่งไล่ตีซึ่งเจ้าของคนใหม่ก็ดันเข้ามาเห็นความซนของน้องหมาพอดีพวกเขาเลยตัดสินใจไม่รับไปเลี้ยงแถมพวกชาวบ้านก็รู้แล้วว่าดามาแอบเลี้ยงสัตว์พวกเขาเลยรวมตัวกันมาขับไล่แต่ดามาก็ไม่สนใจทำตามซึ่งท่าทางน่ากลัวของเขาก็ทำให้ชาวบ้านต้องยอมละเว้นให้ดามาเลี้ยงน้องหมาต่อไปได้หลังจากนั้นดามาก็ต้องพาน้องหมาไปขึ้นทะเบียนสัตว์เลี้ยงเพราะน้องหมาที่ขึ้นทะเบียนแล้วจะถูกรับไปเลี้ยงได้ง่ายมากขึ้นแต่หลังจากที่พาไปขึ้นทะเบียนคณะกรรมการสวัสดิภาพสัตว์ก็ได้ตามมาที่บ้านของดามาเพราะในตอนที่ไปขึ้นทะเบียนมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งสงสัยว่าดามาดูแลสัตว์เลี้ยงได้ไม่ดีเธอเลยต้องตามมาตรวจสอบโดยเธอมีชื่อว่าเดวิกาซึ่งเมื่อเธอย่างก้าวเข้ามาในบ้านเธอก็ตกใจกับสิ่งที่เห็นมากๆเพราะบ้านทั้งรกทั้งสกปรกเต็มไปด้วยขวดเหล้าและกลิ่นบุหรี่ด้วยเหตุนี้เดวิกาจึงได้ขู่ว่าถ้าดามายังเลี้ยงน้องหมาไม่ดีแบบนี้เธอจะเล่นงานดามาในข้อหาทารุณกรรมสัตว์ทางด้านดามาเลยโทรไปเร่งหมอให้รีบหาเจ้าของคนใหม่ภายในสองวันไม่อย่างนั้นเขาจะเอาหมาไปปล่อยไว้ที่โรงพยาบาลสัตว์หลังจากนั้นดามาก็ได้ออกไปเรียกให้น้องหมาเข้าบ้านแต่อยู่ๆเขาก็เป็นลมล้มหงายไป ซึ่งภาพสุดท้ายที่ดามาเห็นก่อนหมดสติก็คือน้องหมาพยายามเข้ามาช่วยด้วยท่าทางที่เป็นห่วงเป็นใยมากๆโดยหลังจากนั้นน้องหมาก็วิ่งตามรถพยาบาลไปแถมน้องยังแอบเข้าไปจนถึงห้องตรวจแล้วก็เห่าเรียกดามาไม่ยอมหยุดซึ่งดามาก็ทึ่งมากๆกับสิ่งที่น้องหมาทำเช้าวันต่อมาเมื่อดามาเห็นว่าน้องหมากระโดดดีใจเมื่อเห็นโฆษณาไอศครีมเขาก็ตัดสินใจออกไปซื้อเพื่อตอบแทนกับความห่วงใยที่มีให้แต่หลังจากที่กลับมาถึงบ้านหมอก็ได้พาเจ้าของคนใหม่มาพอดีแต่แทนที่ดามาจะดีใจเขากลับดูเศร้าและใจหายมากๆยิ่งเมื่อเขาได้เห็นแววตาของน้องหมาเขาก็ยิ่งรู้สึกเศร้าอย่างบอกไม่ถูกโดยหลังจากนั้นเขาก็เอาแต่จ้องมองไอติมละลายและพอถึงเวลาไปทำงานเขาก็ดุด่าลูกน้องเสียงดังราวกับว่าเขากำลังระบายความเศร้าในใจ วันต่อมา ดามาต้องไปบ้านเจ้าของคนใหม่เพื่อไปเซ็นเอกสารเปลี่ยนผู้รับเลี้ยงซึ่งเมื่อไปถึงดามาก็ได้เห็นสภาพบ้านที่พังเละเทะจากฝีมือน้องหมาแสนซนซึ่งนั่นก็ทำให้ดามายิ้มดีใจออกมาเพราะเขารู้ดีว่าเจ้าของคนใหม่ต้องคืนน้องหมาให้เขาแน่นอนโดยหลังจากนั้นน้องหมาก็วิ่งมาหาดามาด้วยความคิดถึงส่วนทางด้านดามาก็กอดรับน้องเอาไว้แล้วก็พาน้องกลับบ้านอย่างมีความสุขซึ่งมันก็เป็นความสุขที่เขาไม่ได้สัมผัสมานานนับตั้งแต่ที่ครอบครัวตายจากไปและนอกจากความสุขแล้วสิ่งที่น้องหมามอบให้กับดามาก็คือแรงผลักดันที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นโดยหลังจากนั้นดามาก็ตัดสินใจเลิกสูบบุหรี่อีกทั้งยังหันมาดูแลบ้านเพื่อให้น้องหมาได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีนอกจากนี้เขาก็ได้ตั้งชื่อให้น้องหมาว่าเจ้าชาลีตามชื่อชาลีแชปลินที่เขาชื่นชอบในส่วนของการดูแลเอาใจใส่ดามาก็ทำได้เป็นอย่างดีซึ่งเขาก็ได้ใช้ทักษะการเป็นช่างเชื่อมทำการดัดแปลงอ่างอาบน้ำให้เป็นที่นั่งพ่วงข้างมอไซค์สำหรับพาเจ้าชาลีออกไปเดินเล่นส่วนสาวน้อยอธิกาน้องก็มักจะมาเล่นกับชาลีอยู่บ่อยๆแถมน้องยังฝึกให้ทำนู่นทำนี่แต่เจ้าชาลีก็ไม่ค่อยทำตามสักเท่าไหร่ในวันหนึ่งหลังจากที่ดามากลับมาจากทำงานเขาก็รู้สึกผิดสังเกตที่ในวันนี้เจ้าชาลีไม่มาอ้อนขอให้พาไปเดินเล่นดามาเลยเดินเข้าไปหาชาลีจนเขาได้เห็นว่าน้องป่วยซึ่งผลจากการตรวจก็พบว่าเจ้าชาลีเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายที่มีสาเหตุมาจากความผิดปกติทางพันธุกรรมซึ่งหมอก็ค่อนข้างมั่นใจว่าชาลีเป็นน้องหมาที่หลุดมาจากฟาร์มเพาะพันธุ์เถื่อนซึ่งคนชั่วๆพวกนั้นก็มักจะเอาหมาคอกเดียวกันมาผสมพันธุ์กันหรือที่เรียกว่าผสมแบบเลือดชิดซึ่งมันก็จะทำให้ลูกหมาที่เกิดมามีความเสี่ยงสูงที่ยีนด้อยจะผสมกับยีนด้อยในส่วนของการรักษาดามาก็ทำได้แค่ดูแลและมอบความรักให้เจ้าชาลีมีความสุขมากที่สุดในช่วงเวลาที่เหลืออยู่น้อยนิดซึ่งในตอนนี้ดามาก็ทั้งรักและผูกพันกับเจ้าชาลีจนน้องเป็นเหมือนคนในครอบครัวไปแล้วการที่ต้องสูญเสียครอบครัวไปอีกครั้งจึงเป็นสิ่งที่เจ็บปวดเกินทนรับได้ไหวแต่ในระหว่างที่ดามากำลังเศร้าเจ้าชาลีก็กำลังตื่นเต้นดีใจที่ได้เห็นภูเขาหิมะทางทีวีดามาเลยตัดสินใจพาชาลีออกเดินทางไกล เพื่อให้น้องได้เล่นหิมะสักครั้งในชีวิต หลังจากที่ออกเดินทางไปได้ไม่นาน หมอก็ได้โทรมาบอกว่าหมอเจอคลิปน้องหมาที่ถูกทารุณกรรมด้วยการฉีดยา หมอเลยสงสัยว่าชาลีคือน้องหมาในคลิป เพราะก่อนหน้านี้ในตอนที่ดามาพามารักษา หมอเห็นว่าชาลีตื่นกลัวเมื่อเห็นเข็มฉีดยา ทางด้านดามาเลยลองเรียกชาลีว่าขี่ตัน ตามชื่อน้องหมาในคลิป ทางด้านชาลีที่ได้ยินชื่อนั้น ก็รีบหนีไปซ่อนตัวทันที ทำให้ดามาที่ได้เห็นแบบนั้น ร้องไห้ออกมาด้วยความเศร้าและความโกรธ โดยก่อนที่ตำรวจจะบุกไปจับคนชั่ว ดามาก็ได้บุกไปที่ฟาร์ม แล้วก็จัดการล้างแค้นให้ชาลี ด้วยการฝังคนชั่วจนเหลือแต่คอ ตัดฉากไปที่เดวิกา เธอได้แวะไปที่บ้านของดามา เพื่อที่จะดูว่าน้องหมาได้รับการเลี้ยงดูดีขึ้นหรือเปล่า แต่พอเธอเห็นว่าดามาไม่อยู่ เธอก็เข้าไปถามเพื่อนบ้านแถวนั้น ซึ่งเพื่อนบ้านก็ไม่ค่อยจะชอบดามาอยู่แล้ว เขาเลยพูดใส่ร้ายป้ายสี ว่าดามาเป็นคนใจจืดใจดำ ที่มักจะทรมานสัตว์เป็นประจำ ซึ่งทางด้านเดวิกาก็เชื่อแบบนั้น เธอจึงจะรีบตามไปช่วยน้องหมา โดยใช้สัญญาณ จี พี เอส ที่เธอแอบติดตั้งไว้ แต่ทันใดนั้น เธอก็ถูกเรียกตัวไปที่ฟาร์มเพาะพันธุ์เถื่อน เพื่อไปจัดการดูแลน้องหมาน่าสงสาร ซึ่งเมื่อเธอไปถึง เธอก็ได้รู้ว่ามันเป็นตำแหน่งเดียว กับที่ดามาเคยอยู่ก่อนหน้านี้ มันเลยทำให้เธอเข้าใจผิด คิดว่าดามาเป็นพวกเดียวกับเจ้าของฟาร์ม เธอจึงได้แว้นมอไซค์ตามไล่ล่าดามาไป ตัดฉากกลับไปที่ดามา ในระหว่างที่เขาเข้าไปซื้ออาหารในห้าง เมื่อชาลีที่รออยู่ด้านนอกเห็นหนู น้องก็ได้วิ่งไล่ล่าตามไป พร้อมกับป้ายโฆษณาที่ดามาผูกเอาไว้ ซึ่งป้ายอันนั้นก็ได้ไปเกี่ยวกระถางต้นไม้ตกใส่รถตำรวจ ดามากับชาลีเลยต้องเข้าไปนอนเล่นในคุก เพราะไม่มีเงินสำหรับประกันตัว ซึ่งเมื่อเดวิกาตามมาเห็น เธอก็ถือโอกาสนี้แจ้งความดามา ในข้อหาขโมยน้องหมาของเธอ แต่แทนที่ตำรวจจะสนใจเรื่องการขโมย เขากลับสนใจเรื่องที่เดวิกาเป็นเจ้าของน้องหมา เพราะตำรวจต้องการเงินค่าปรับที่น้องหมาทำรถพังเสียหาย ด้วยเหตุนี้ เดวิกาจึงต้องยอมจ่ายค่าปรับแทนเพื่อช่วยน้องหมา แต่ดามาก็ดันถูกปล่อยตัวออกมาด้วย เดวิกาเลยพยายามฟ้องตำรวจว่าดามาเป็นพวกคนชั่ว เป็นพวกเพาะพันธุ์สัตว์ผิดกฎหมาย ดามาเลยหลอกล่อให้ชาลีไปกัดก้นตำรวจ เพื่อทำให้ตำรวจโกรธจนไม่รับแจ้งความ หลังจากนั้น เดวิกาก็ได้ตัดสินใจตามดามาไป เพื่อหาทางขัดขวางไม่ให้ชาลีถูกทำร้าย โดยในระหว่างทาง เธอก็ทั้งด่าทั้งสั่งสอนจนดามาหูชา เขาเลยจอดรถแล้วก็เดินหนีไป เพื่อทำให้เดวิกาได้เห็นว่าเจ้าชาลีจะตามเขาไปทุกที่ ซึ่งก็ไม่มีน้องหมาตัวไหนทำแบบนี้กับคนที่ทำร้ายมัน และในขณะเดียวกันนั่นเอง ทีมงานของเดวิกาก็ได้โทรมาบอกว่าดามาไม่ใช่พวกเดียวกับเจ้าของฟาร์ม แต่เป็นคนที่บุกไปกระทืบเจ้าของฟาร์มจนเละ ในคืนนั้น พอชาลีเห็นว่าเดวิกาเข้ามานอนข้างๆ น้องก็เดินออกไปนอนกับดามา ซึ่งนั่นก็ทำให้เดวิกาได้เห็นว่าเจ้าชาลีรักดามามากๆ ส่วนทางด้านดามาก็รักชาลีเหมือนกัน ซึ่งเมื่อเขาเห็นว่าเจ้าชาลีมองเครื่องบินด้วยความสนใจ เขาก็เลี้ยวรถไปที่สนามบินทันที เพื่อให้เจ้าชาลีได้ขึ้นบินสักครั้ง ซึ่งดามาก็ยอมขึ้นไปด้วย ในทั้งๆที่เขากลัวความสูง แต่เมื่อเขาก้าวข้ามความกลัวไปได้ มันก็ทำให้เขามีความสุขมากๆ ซึ่งมันก็คงเป็นความสุขที่ดามาจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต ไม่นานหลังจากนั้น ความเจ็บป่วยของชาลีก็เริ่มแสดงอาการ ซึ่งนั่นก็ทำให้ดามาเจ็บปวดใจมากๆ จนต้องกลับไปพึ่งพาบุหรี่ แต่เมื่อเขาหันไปมองเจ้าชาลี เขาก็ตัดสินใจทิ้งบุหรี่ในมือ แล้วก็หันไปสวมกอดน้อง เพื่อปลอบโยนกันและกัน ในขณะเดียวกันนั้น ทางด้านเดวิกาก็ได้รู้ว่าเจ้าชาลีกำลังป่วยหนัก และได้รู้ว่าดามากำลังจะพาน้องไปเล่นหิมะ ซึ่งเมื่อเธอได้รู้เรื่องราวที่น่าเศร้านี้ เธอก็โทรติดต่อไปหารุ่นพี่นักเขียน เพื่อให้ดามาได้ถ่ายทอดเรื่องราวของเจ้าชาลี ไว้เป็นความทรงจำที่ดีในหน้าหนังสือ หลังจากนั้น ดามากับชาลีก็ออกเดินทางกันต่อ โดยที่ไม่มีเดวิกาตามมาด้วยแล้ว เพราะเธอต้องกลับไปทำงาน โดยหลังจากที่เดินทางไปได้ไม่ทันไร รถของดามาก็พัง จนต้องโบกรถขอความช่วยเหลือ ซึ่งก็โชคดีมากๆ ที่มีคนจอดรับขึ้นรถ ซึ่งคนที่จอดรับก็เป็นคนที่รักน้องหมาเหมือนกัน โดยเขามีชื่อว่าวามชี ในระหว่างที่รอซ่อมรถ วามชีก็ดูแลต้อนรับดามาเป็นอย่างดี ส่วนชาลีก็ได้เล่นสนุกกับน้องหมาของวามชี ทำให้ดามาที่ได้เห็นแบบนั้น รู้สึกขอบคุณน้ำใจของวามชีมากๆ ก่อนที่เขาจะออกเดินทางต่อ เขาจึงได้ตอบแทนด้วยการซ่อมชิงช้าให้ ส่วนทางด้านวามชี ก็ได้ให้บัตรเข้าร่วมงานแข่งขันน้องหมาแสนรู้ พร้อมทั้งแนะนำให้ดามาลองไปสักครั้ง เพราะเขาเชื่อว่างานแข่งขันนี้จะทำให้ชาลีได้ประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆ หลังจากนั้น ดามาก็ได้ไปงานแข่งขันน้องหมาแสนรู้ ตามคำแนะนำของวามชี แต่บัตรเชิญที่ดามาได้มา มันก็ไม่ใช่บัตรเข้าชมการแข่งขันอย่างที่เขาเข้าใจ แต่มันเป็นบัตรเข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งน้องหมาที่จะเข้าร่วมก็ล้วนแล้วแต่ผ่านการฝึกมาเป็นอย่างดี ด้วยเหตุนี้ ดามาเลยจะพาชาลีหนีออกไปจากงาน แต่เดวิกาที่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการ ก็หันไปเห็นดามาเข้าซะก่อน เขาเลยไม่มีโอกาสแอบหนีออกไป ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน ก็ถึงคิวที่ชาลีต้องลงสนาม แต่ทันทีที่ดามาถอดปลอกคอ น้องก็วิ่งตรงไปที่อาหารเม็ดแสนอร่อย โดยไม่สนใจการแข่งขัน ซึ่งนั่นก็ทำให้กรรมการไม่พอใจ พวกเขาเลยต่อว่าและเหยียดหยามดามา เพื่อทำให้อับอายต่อหน้าผู้ชม ทางด้านดามาเลยทำทีเป็นดุชาลี แล้วก็งอนเดินหนีไป เพื่อให้เจ้าชาลีตามมางอ ด้วยพฤติกรรมแสนรู้น่ารัก ซึ่งทุกคนที่ได้เห็น ต่างก็ยิ้มออกมาด้วยความประทับใจ อีกทั้งยังซึ้งใจ กับความรักที่เจ้าชาลีมีต่อดามา โดยหลังจากนั้น ดามาก็แกล้งทำเป็นล้มหงายหมดสติ เพื่อให้ทุกคนได้เห็น ว่าเจ้าชาลีรักและเป็นห่วงเขามากแค่ไหน โดยหลังจากที่เจ้าชาลีได้แสดงความน่ารักและความซื่อสัตย์ไปแล้ว ทางด้านดามาก็จะแสดงให้ทุกคนได้เห็น ว่าเจ้าชาลีก็มีความสามารถ และมีหัวใจที่กล้าหาญ ซึ่งดามาก็ได้เดินไปปรับระดับที่กั้นขึ้นสูงสุด แล้วก็หันกลับไปยิ้มให้กับเจ้าชาลี ซึ่งเมื่อน้องเห็นแบบนั้น น้องก็วิ่งกระโดดข้ามไปหาดามา ทำเอาผู้ชมทุกคนที่ได้เห็น ต่างก็ลุกขึ้นยืนปรบมือให้กับเจ้าชาลี หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้ออกเดินทางกันต่อ แต่การเดินทางในช่วงสุดท้าย มันก็เต็มไปด้วยอุปสรรคมากมาย โดยหลังจากที่เต็นท์ถูกพายุพัด ทั้งสองก็ต้องดิ้นรนหาที่นอน อย่างกับคนเร่ร่อนพเนจร อีกทั้งหลังจากนั้น ดามาก็ยังต้องขายรถมอไซค์เพื่อเอาเงินมาเป็นค่าอาหารและค่ายา ซึ่งเจ้าชาลีก็เศร้ามากๆ ที่ไม่ได้นั่งที่นั่งประจำแล้ว หลังจากนั้นไม่นาน อาการของชาลีก็เริ่มทรุดหนัก ดามาเลยต้องแวะพาน้องไปรักษาตัว อยู่ที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งเมื่อแม่หมอได้ตรวจดูอาการ เธอก็พบว่าเจ้าชาลีกำลังตั้งท้อง แต่ด้วยอาการป่วยที่เป็นอยู่ มันก็ได้ทำให้มีความเสี่ยงสูง ว่าลูกของเจ้าชาลีจะไม่รอด ซึ่งข่าวร้ายมากๆนี้ ก็ทำให้ดามาเศร้าเสียใจ จนเขาต้องหันไปขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า ที่เขาไม่เคยเชื่อว่ามีอยู่จริง หลังจากที่เจ้าชาลีอาการดีขึ้น ดามาก็พาน้องออกเดินทางต่อ ซึ่งมันก็เป็นการเดินทางที่ยากลำบากมากๆ แต่สุดท้าย ดามาก็พาน้องเข้าใกล้เป้าหมายได้สำเร็จ ซึ่งภูเขาน้ำแข็งที่ชาลีชอบ มันก็อยู่อีกแค่ไม่ไกล แต่ทันใดนั้น การจราจรก็ได้หยุดชะงัก เพราะเส้นทางข้างหน้าเกิดเหตุดินถล่ม ซึ่งอาการของชาลีในตอนนี้ก็ไม่สามารถทนรอได้อีกนาน ดามาเลยพยายามขอร้องให้ทหารช่วย ซึ่งก็โชคดีมากๆ ที่ผู้บัญชาการรู้จักชาลี จากหนังสือของรุ่นพี่เดวิกา เขาเลยจะช่วยให้ชาลีได้วิ่งเล่นบนภูเขา ด้วยการอนุญาตให้ดามา เดินทางไปพร้อมกับทหารลาดตระเวนในวันพรุ่งนี้ แต่ทางด้านดามาก็ไม่อยากรอเวลา เขาเลยแอบพาชาลีขึ้นไปบนภูเขาน้ำแข็ง ซึ่งเมื่อไปถึง น้องก็วิ่งเล่นบนหิมะนุ่มๆด้วยความดีใจ ส่วนดามาก็วิ่งเล่นกับน้องอย่างมีความสุข หลังจากนั้น ดามาก็ได้พาชาลีกลับลงมานอนพักผ่อน เพื่อเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านในวันพรุ่งนี้ แต่ในเช้าวันต่อมา ชาลีก็ได้หายตัวไปจากค่ายทหาร ดามาเลยวิ่งตามขึ้นไปบนภูเขาน้ำแข็ง เพราะเขารู้ดีว่าชาลีกลับไปที่นั่นอีกครั้ง โดยหลังจากที่วิ่งฝ่าพายุหิมะอยู่นาน ดามาก็ตามไปเจอเจ้าชาลี กำลังนั่งรอเขาอยู่ที่หน้ากระท่อมหลังหนึ่ง ซึ่งเมื่อดามาเข้าไปนั่งข้างๆ น้องก็เดินเข้ามาให้กอด ราวกับว่าน้องต้องการจากไป ในอ้อมกอดของคนที่รัก ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน เสียงร้องไห้แทบขาดใจของดามาก็ดังขึ้น ในอ้อมแขนของเขา กอดร่างของเจ้าชาลีไว้แน่น แต่เมื่อเสียงร้องไห้เริ่มเบาลง ดามาก็ได้ยินเสียงน้องหมาดังมาจากในกระท่อม เมื่อเขาเดินเข้าไปดู เขาก็ได้เห็นลูกหมาตัวน้อย ที่เจ้าชาลีฝากไว้ให้ดามาก่อนจากไป หลายเดือนหลังจากนั้น ดามาก็ได้เปิดศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ โดยตั้งชื่อว่าชาลี เพื่อเป็นการรำลึกถึงน้อง และเพื่อช่วยเหลือสัตว์ตัวอื่นๆ ที่น่าสงสารเหมือนอย่างชาลี การเลี้ยงน้องหมา ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ผู้ที่เลี้ยงควรมีความรับผิดชอบ และควรเลี้ยงดูน้องหมา ให้เหมือนเป็นสมาชิกในครอบครัว ซึ่งถ้าเรามอบความรักให้ไป น้องหมาก็จะตอบแทนด้วยความซื่อสัตย์และความรักที่แสนบริสุทธิ์ สำหรับใครที่ชอบน้องหมา ก็บวกหนึ่งกันเข้ามาได้นะ ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ